อำเภอเบตงค่ะจังหวัดยะลาเขาเฝ้าระวังโควิด -19 ถูกสายพันธุ์ช่วงเทศกาลตรุษจีนหลังพบสายพันธุ์โอมิครอนแล้วทั่วไทยค่ะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตงอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ยังคงมีการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยค่ะ หลังภายในประเทศเนี่ยพบการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะนี้ในไทยพบแล้วนะคะ 77 จังหวัดกว่า 10,721 ราย โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังอำเภอเบตงส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงเส้นทาง ลงจากสนามบินหาดใหญ่และก็เหมารถตู้เข้ามา ซึ่งประมาณค่าใช้จ่ายรายหัวของนักท่องเที่ยวตกประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ต่อหัวทำให้มีรายได้กระจายในพื้นที่แล้วประมาณ 20 ล้านบาท
เรื่องนี้นายเอกยังอภัยนะสงขลาในอำเภอเบตงก็บอกนะคะว่าหลังเปิดเมืองเบตงเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำว่าวันละ 10,000 คนค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้เศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้เขาก็เลยมีการประชุมคณะทำงานติดตามควบคุมมาตรฐานแนวทางปฏิบัติในการเปิดรับนักท่องเที่ยว โดยเสนอปรับปรุงการเข้ามาของนักท่องเที่ยวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวต้องรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถ้าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มเดียวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็มาฉีดให้เลยนะคะส่วนการฉีดวัคซีนภาพรวมของอำเภอเบตงค่ะมีผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย 85% นะคะซึ่งเป็นอำเภอที่มีผู้ฉีดวัคซีนสูงสุดในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเบตงก็ได้มีการบูรณาการหน่วยงานสาธารณสุขโรงพยาบาลเบตงนะคะเทศบาลเมืองเบตงอสมตำรวจภูธรเบตงตชดอสมูลนิธิกู้ภัยต่างๆจัดตั้งศูนย์บริการฉีดวัคซีนเบตงได้ทรูนะคะเพื่อบริการฉีดวัคซีนทางเข็มที่1เข็มที่2แล้วก็เข็มที่3ให้กับผู้ที่เดินทางเข้าเมืองเบตงด้วยนั่นเองค่ะเป็นมาตรการในการที่จะให้พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เบตงเพื่อจะได้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยอย่างที่บอกเลยเดียวถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฉีดให้อย่างทันที
อืมค่ะ